เครื่องพ่นควันกำจัดยุงและแมลง Anti Mosquito Smoke Spray Gun ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก 1. เพียงหมุนกระป๋องบรรจุน้ำยาออกจากตัวเครื่อง 2. ผสมน้ำยากำจัดยุงหรือน้ำยากำจัดแมลงกับน้ำมันดีเซลลงในกระป๋องตามอัตราส่วนที่ระบุมาจากบริษัทผู้ผลิตน้ำยาแต่ละชนิด คนให้เข้ากัน 3. ติดตั้งกระป๋องน้ำยาเข้ากับตัวเครื่อง 4. ติดตั้งกระป๋องแก๊สเข้ากับตัวเครื่อง 5. หมุนวาล์วทวนเข็มนาฬิกาเพื่อเปิดแก๊ส 6. กดสวิตช์จุดแก๊ส 7. ปรับปริมาณเร่งหรือเบาแก๊สตามต้องการ โดยการหมุนวาล์ว และเพื่อการใช้งานที่สมบูรณ์ ควรปรับเปลวแก๊สให้เป็นสีแดงเรือง 8. บีบคันโยกที่ด้ามจับเพื่อปั๊มน้ำยา พ่นควันออกไปในบริเวณที่ต้องการ ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมของเครื่องพ่นกำจัดยุงและแมลง Anti Mosquito Smoke Spray Gun สามารถพ่นเป็นหมอกควันได้ละเอียด และได้ปริมาณหมอกควันมากแม้ใช้น้ำยาเพียงเล็กน้อย การใช้พ่นในห้องพื้นที่ขนาด 3 ตารางเมตร บรรจุน้ำยาพอให้ปั๊มได้ พ่นเพียงไม่นานก็ได้กลุ่มหมอกควันเต็มพื้นที่ การใช้พ่นกำจัดยุงและแมลงตามแหล่งเพาะพันธุ์ ท่อระบายน้ำ ภายในบริเวณโรงงาน หรือตามบ้านขนาด 100 ตารางวา บรรจุน้ำยาเพียงแค่ 500 ซีซี พ่นเพียง 2-3 นาที สำหรับการใช้พ่นกำจัดยุงและแมลงตามเรือกสวน ควรยืนพ่นอยู่เหนือทิศทางลม บรรจุน้ำยาเต็มกระป๋อง 2,000 ซีซี ใช้พ่นในพื้นที่นาขนาด 3 ไร่ พ่นได้นานประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากพ่นควันเสร็จแล้ว ผู้ใช้งานต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดทันที และควรจัดเก็บเครื่องให้เรียบร้อยหลังการใช้งาน โดยปิดวาล์วแก๊ส ถอดกระป๋องแก๊สออก แล้วเก็บเครื่องพ่นควันและอุปกรณ์ไว้ในที่ร่ม แห้ง โปร่ง ห่างจากประกายไฟ พ้นมือเด็กและสัตว์เลี้ยง
เมื่อก่อนใช้เป็นเครื่องน้ำมันที่เปลืองตังค์ เครื่องนี้เบาประหยัดใช้ง่าย มันไล่ยุงไล่แมลงได้ค่ะ และเสียงเงียบอยากให้ชาวบ้านใช้กันทุกคนค่ะ
เครื่องพ่นกำจัดยุงและแมลง Anti Mosquito Smoke Spray Gun เทคโนโลยีล้ำสมัย โดยวิศวกรคนไทย ประหยัด ใช้ง่าย ปลอดยุง ปลอดภัย ไร้เสียงรบกวน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของพี่น้องชาวไทย